ทุเรียนเจอพี่น้องทุเรียนอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ Patty กินแต่ทุเรียนจ้าน้ำหนักขึ้นกระสร้างหัวมันเพราะว่าชอบ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับช่อง Patty พาแซ่บนะจ๊ะมื้อนี้ Patty มาเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆมื้อนี้อีกแล้วจ้าอุ้ยมีผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะ เลี้ยงทุเรียนจ้ะอุ้ย สุดยอดมากเบิ่งนี่ก็เบิ่งนี่ อันนี้จ้ะมังคุดจ้ะมังคุดเอ้ยดีจังเลยมาเบิ่งอีกเงาะจะเงาะแลมบูตัน <laughs> วันนี้มีความสุขแห้งจ้ะมีความสุขแห้งสิได้กินผลไม้อีกแล้วโอ้ยพอใจภูมิใจแห้ง อุ้ยต้องกินมันกันนะจ๊ะซิมมันก่อนซิมก่อน อืม อันนี้ทุเรียนจ้ะผู้นี่ ยั่วๆจ้ะยั่วๆอืม กัดเบิ่งกันนะจ้ะมันสิแซ่บบ่ หวาน ละมุน มัน แต่ว่าวันนี้มัน มันหวานมาก หวานแห้งแล้วพี่น้อง มีความสุขจ้ะพี่น้องเอ้ยได้กินทุเรียน บุญปากบุญปากของแพทริกแล้วมันนี่มันนี่อันนี้กำไว้แล้วลงมือจะกินเบิด อืม กรอบนอกนุ่มในอีกแล้วพี่น้องอยากได้ยินเสียงหย่ำแล้ว อืม ได้ยินเสียงพี่น้องเอ้ย เม็ดเล็กในน้อยๆ ละมุนละมุน โฟกัสมาโฟกัสมาอืม อืมมาเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆเบิ่งกินกิน อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพักทุเรียน พักทุเรียนได้สิปอกให้เบิ่ง ต้องกินให้เบิ่งทุกอย่าง มังคุด ตอนนี้มังคุดถูกแล้วนะคะราคา เฮ้ย สวยประจำพี่น้องโฟกัสมา ชิมมันกันนะแสบปะไม่ใช่สวยแต่รูปแต่จุไม่หอม มังคุดจะออกแบบ เปรี้ยวหวานนิดนึงจ้ะ แซ่บ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะคะ กินนี่อีกจ้ะ อันนี้สิ รีวิวให้เบิ่ง อันนี้เงาะจะเงาะ เนยหน่อยๆคนหลายๆ อืม หวาน ร่อนดีร่อนแห้งความจะพี่น้อง แซ่บ อ่ะมันนี่ รีวิวหน่อยๆ สำนีแหละจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย